เบลล่า ราณีอัปเดตเรื่องหัวใจ ตอนนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สดใสไม่เฮิร์ต ตอบแล้วมีหนุ่มมาขายขนมจีบหรือยัง ทำเอาหลายคนแห่เป็นห่วงแม่นายเบลล่ากันยกใหญ่หลังติดโควิด ล่าสุดเจ้าตัวก็มาอัปเดตในรายการสามแซ่บว่าปัจจุบันหายป่วยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมช่วงที่ป่วยคุณแม่ก็ดูแลดีสุดๆ กำลังใจเต็มเปี่ยม ขณะที่หนุ่มกรรชัยยิงคำถามเรื่องหัวใจ ว่าตอนนี้โสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่ เบลล่าก็อมยิ้มแล้วตอบสั้นๆว่าค่ะ เมื่อถามว่ามีคนมาจีบบ้างไหม เบลล่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิด เพราะมันไม่มีเวลาจริงๆ ถึงบ้านก็ดึกมากแล้ว ต้องเตรียมตัวทำงานในวันต่อไป รู้สึกโอเคกับทุกอย่างที่เป็นตอนนี้ มีความสุขดี ไม่ได้รู้สึกอยากจะแสวงหาความสุขจากอะไร มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น แต่ตอบไม่ได้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อม ให้มันเป็นเรื่องของเวลาและจังหวะ